สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกตอนที่คุณนั่งอยู่ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยคนเก่งๆ แล้วมีเสียงเล็กๆในหัวกระซิบว่า เธอไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เดี๋ยวก็มีคนจับได้ว่าเธอไม่ได้เก่งจริง หรือความรู้สึกตอนที่ได้รับคำชม แต่แทนที่จะรู้สึกดี คุณกลับรู้สึกว่า ฉันแค่ฟลุก หรือพวกเขาคงยังไม่เห็นข้อเสียของฉัน หรือความรู้สึกที่คอยตามหลอกหลอนว่าความสำเร็จทั้งหมดที่คุณเคยมีมาในชีวิต มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่เพราะความสามารถของคุณเลย ความรู้สึกเหล่านี้มีชื่อเรียกทางจิตวิทยาว่า กลุ่มอาการตัวปลอม หรือว่า imposter syndrome ครับ มันคือความรู้สึกไม่มั่นใจอย่างรุนแรง และความเชื่อที่ฝังลึกว่าเราเป็นนักต้มตุนที่กำลังหลอกลวงโลกว่าเราเก่งกว่าที่เป็น และเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความกลัวว่าวันหนึ่งความจริงจะถูกเปิดโปง ความรู้สึกนี้คือนักฆ่าความฝันและศักยภาพตัวฉกาจครับ มันทำให้เราไม่กล้าที่จะรับโอกาสใหม่ๆ ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น และไม่กล้าที่จะภาคภูมิใจในตัวเองอย่างเต็มที่ เราพยายามต่อสู้กับมันด้วยการคิดบวก ด้วยการบอกตัวเองว่าฉันทำได้ แต่บ่อยครั้งที่เสียงกระซิบนั้นก็ยังคงดังก้องอยู่ เพราะมันไม่เชื่อในคำพูดที่ไม่มีหลักฐาน แต่วันนี้เราจะเลิกต่อสู้กับมันด้วยคำพูดที่ว่างเปล่าครับ เราจะเปลี่ยนมาต่อสู้กับมันด้วยอาวุธที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือข้อมูลและหลักฐานที่เถียงไม่ได้ วันนี้ผมจะมานำเสนอแบบฝึกหัดเพียงอย่างเดียวที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง แบบฝึกหัดที่จะบังคับให้คุณต้องสวมบทบาทเป็นนักสืบในชีวิตของตัวเอง เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานที่จะใช้หักล้างคำกล่าวหาของนักต้มตุนในหัวของคุณ แบบฝึกหัดนั้นคือการสร้างลิสต์ความสำเร็จ 100 ข้อของตัวเองครับ นี่ไม่ใช่การเขียนเพื่อโอ้อวด แต่มันคือการบำบัด คือการรวบรวมข้อมูลที่เป็นจริงเพื่อต่อสู้กับความรู้สึกที่บิดเบือน ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดฟังเสียงกระซิบที่บั่นทอน และเริ่มต้นสร้างคดีที่แข็งแกร่งเพื่อพิสูจน์คุณค่าและความสามารถของตัวเอง มาร่วมเป็นนักสืบในชีวิตของคุณไปพร้อมๆกันครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัด เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมเราถึงต้องการมันทำไมความรู้สึกไม่มั่นใจถึงได้ทรงพลังนักคำตอบอยู่ที่การตั้งค่าเริ่มต้นของสมองของเราครับ 1. อคติเชิงลบหรือว่า negativity bias ครับ สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อความสุข แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อการอยู่รอด ดังนั้นมันจึงให้ความสำคัญกับภัยคุกคาม และประสบการณ์เชิงลบมากกว่าเรื่องดีๆ หลายเท่า สมองของคุณเปรียบเสมือนตีนตุ๊กแกสำหรับเรื่องแย่ๆ มันจะเกาะติดกับคำวิจารณ์ ความผิดพลาด และความล้มเหลวอย่างเหนียวแน่น แต่ในขณะเดียวกันสมองของคุณก็เปรียบเสมือนเทฟลอนสำหรับเรื่องดีๆ มันจะปล่อยให้คำชม ความสำเร็จ และช่วงเวลาดีๆ ลื่นไหลผ่านไปอย่างรวดเร็ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมความล้มเหลวเพียงหนึ่งครั้ง ถึงได้ดังกว่าความสำเร็จ 10 ครั้งในหัวของเราครับ 2. ปรากฏการณ์ไฮไลท์ชีวิต หรือว่า The Highlight Reel Effect ครับ ในยุคโซเชียลมีเดีย เรากำลังเปรียบเทียบเบื้องหลังที่วุ่นวายและเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดของเรา กับฉากหน้าที่ถูกคัดสรรมาดีที่สุดของคนอื่น เราเห็นแต่ไฮไลท์ความสำเร็จของพวกเขา แต่เราไม่เคยเห็น footage ดิบของความพยายามและความล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วนที่อยู่เบื้องหลัง การเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมนี้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า และตามหลังคนอื่นอยู่เสมอ 3. การเลื่อนเสาประตูหรือว่า shifting the goalpost นะครับ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่แปลกประหลาดก็คือ ทันทีที่เราบรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่าง เรามักจะไม่หยุดเพื่อเฉลิมฉลองหรือว่าซึมซับความสำเร็จนั้น แต่เราจะรีบเลื่อนเสาประตู หรือตั้งเป้าหมายใหม่ที่ใหญ่กว่าและยากขึ้นทันที เรียนจบแล้วเหรอ ต่อไปต้องหางานดีๆ ให้ได้ ได้งานแล้วเหรอ ต่อไปต้องรีบเลื่อนประตูใหม่ การทำเช่นนี้ทำให้เราไม่เคยรู้สึกดีพอครับ เพราะเส้นชัยจะถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ และความสำเร็จในอดีตก็จะถูกลดทอนคุณค่าลงอย่างรวดเร็ว แบบฝึกหัดลิสต์ความสำเร็จ 100 ข้อ คือการจงใจต่อสู้กับกลไกที่ผิดพลาดนี้ครับ มันคือการบังคับให้สมองของเราต้องหันกลับมามองและยอมรับหลักฐานของความสำเร็จที่มันพยายามจะลืมเลือนไป
ก่อนที่คุณจะหยิบปากกาและกระดาษขึ้นมา เราต้องตั้งกฎของเกมที่สำคัญที่สุดเสียก่อน เพื่อปลดล็อกสมองของคุณจากกรอบความคิดที่คับแคบ กฎข้อที่ 1 นิยามคำว่า ความสำเร็จใหม่ทั้งหมด นี่คือกฎที่สำคัญที่สุด ให้คุณโยนภาพของความสำเร็จที่สังคมสร้างขึ้นมาทิ้งไปก่อน ลืมเรื่องปริญญาบัตรตำแหน่งงาน หรือเงินในบัญชีไปชั่วคราว ในแบบฝึกหัดนี้ ความสำเร็จคือ การเอาชนะความท้าทาย ไม่ว่ามันจะเล็กหรือใหญ่แค่ไหนก็ตาม การเรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำได้มาก่อน คือความสำเร็จ การเอาชนะความกลัว คือความสำเร็จ การรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง คือความสำเร็จ การผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากมาได้ คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ การทำให้ชีวิตของใครสักคนดีขึ้น คือความสำเร็จ กฎข้อที่ 2 ไม่มีความสำเร็จใดที่เล็กเกินไป สมองของคุณจะพยายามต่อต้าน เรื่องแค่นี้จะนับเป็นความสำเร็จได้ยังไง ให้คุณเพิกเฉยต่อเสียงนั้น การขี่จักรยานเป็นครั้งแรก นับ เพราะตอน 5 ขวบ มันคือความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ การทำอาหารเมนูโปรดสำเร็จเป็นครั้งแรก นับ การกล้าที่จะปฏิเสธคนอื่นเป็นครั้งแรก นับ การเก็บเงินซื้อของที่อยากได้ด้วยตัวเองชิ้นแรก นับ กฎข้อที่ 3 นี่คือเขตปลอดการตัดสิน Judgment Free Zone ในระหว่างที่เขียน ห้ามวิจารณ์หรือเปรียบเทียบความสำเร็จของคุณกับใคร นี่ไม่ใช่การแข่งขัน แต่มันคือการสำรวจเรื่องราวชีวิตของคุณแต่เพียงผู้เดียว กฎข้อที่ 4 นี่คือเอกสารลับส่วนตัวของคุณ คุณไม่จำเป็นต้องแชร์ลิสต์นี้กับใคร การรู้ว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว จะทำให้คุณกล้าที่จะซื่อสัตย์กับตัวเอง และเขียนทุกอย่างออกมา โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะคิดอย่างไร เมื่อคุณยอมรับกฎทั้ง 4 ข้อนี้แล้ว คุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นการเดินทางย้อนตาเวลา เพื่อขุดค้นหาทองคำที่ซ่อนอยู่ในความทรงจำของคุณ การจะนึกถึงความสำเร็จ 100 ข้อขึ้นมาลอยๆ นั้นเป็นเรื่องยากมากครับ ดังนั้นเราจะใช้เทคนิคการแบ่งหมวดหมู่ เพื่อช่วยกระตุ้นความทรงจำให้คุณลองแบ่งกระดาษออกเป็น 6 ส่วน แล้วค่อยๆสำรวจไปทีละหมวดหมู่ หมวดหมู่ที่ 1 การศึกษาและการเรียนรู้ Education and Learning นี่คือหมวดที่ง่ายที่สุดในการเริ่มต้น ให้นึกย้อนไปตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบัน การเข้าโรงเรียนอนุบาล ประถม มัธยม หรือมหาวิทยาลัยได้ การเรียนจบในแต่ละระดับชั้น การสอบผ่านวิชาที่ยากที่สุดสำหรับคุณ การทำรายงานหรือโปรเจกต์ใหญ่ ๆสำเร็จ การได้รับรางวัลหรือทุนศึกษาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม การเรียนรู้ทักษะนอกห้องเรียน เช่น การอ่านหนังสือเล่มแรกจบ การเรียนรู้ที่จะใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ การเรียนรู้ภาษาใหม่ การเรียนรู้ที่จะเล่นเครื่องดนตรี การเข้าคอร์สออนไลน์จบ หมวดหมู่ที่ 2 การงานและอาชีพ Career and Work การได้งานแรกในชีวิต การผ่านช่วงทดลองงาน การทำงานชิ้นแรกที่รับมอบหมายสำเร็จ การได้รับคำชมจากหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงาน การนำเสนอโปรเจกต์สำคัญผ่าน การแก้ปัญหาที่ท้าทายในที่ทำงานได้ การได้เลื่อนตำแหน่งหรือขึ้นเงินเดือน การช่วยเหลือหรือสอนงานเพื่อนร่วมงานรุ่นน้อง การตัดสินใจลาออกจากงานที่ไม่ใช่ การเริ่มต้นธุรกิจหรือโปรเจกต์ส่วนตัว แม้ว่าจะล้มเหลว แต่การเริ่มต้นก็คือความสำเร็จ หมวดหมู่ที่ 3 สุขภาพและร่างกาย Health and Body การเรียนรู้ที่จะว่ายน้ำ ขี่จักรยาน หรือขับรถ การเล่นกีฬาหรือเข้าร่วมทีมกีฬา การวิ่งได้ครบ 1 กิโลเมตร 5 กิโลเมตร หรือ 10 กิโลเมตร เป็นครั้งแรก การเลิกนิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เช่น การสูบบุหรี่ การกินน้ำอัดลม การสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพ เช่น การออกกำลังใจต่อเนื่อง1เดือน การดื่มน้ำให้เพียงพอ การทำอาหารที่ดีต่อสุขภาพกินเอง การผ่านพ้นจากการเจ็บป่วยหรือการผ่าตัด การยอมรับและรักในร่างกายของตัวเอง หมวดหมู่ที่ 4 ความสัมพันธ์และสังคม Relationships and Social การเริ่มต้นทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ การเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มหรือชมรม การช่วยเหลือเพื่อนที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก การกล้าที่จะขอโทษใครสักคน และการกล้าที่จะให้อภัยใครสักคน การยุติความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ นี่คือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาก การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัว การกล่าวสุนทรพจน์ในงานแต่งงานเพื่อน การเป็นที่ปรึกษาหรือผู้ฟังที่ดีให้กับใครสักคน หมวดหมู่ที่ 5 ทักษะ งานอดิเรก และความคิดสร้างสรรค์ Skills Hobbies and Creativity การประกอบเฟอร์นิเจอร์ด้วยตัวเองสำเร็จ การซ่อมแซมของบางอย่างในบ้านได้ การปลูกต้นไม้แล้วมันไม่ตาย การวาดรูป ถ่ายภาพ หรือเขียนบทกวีที่คุณภาคภูมิใจ การเล่นเกมจนชนะด่านที่ยากที่สุด การวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองทั้งหมด การทำโปรเจกต์ DIY สำเร็จ หมวดหมู่ที่ 6 ความกล้าหาญและอุปนิสัย Courage and Character นี่คือหมวดที่ลึกซึ้งที่สุด ให้นึกถึงช่วงเวลาที่คุณได้แสดงความงามความดี หรือความกล้าหาญ การเอาชนะความกลัวบางอย่าง เช่น การกลัวความสูง การกลัวการพูดในที่ผู้ชุมชน การยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง แม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องง่าย การเดินทางคนเดียวเป็นครั้งแรก การซื่อสัตย์แม้ว่าการโกหกจะยากกว่า การรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง เช่น การเก็บเงิน การออกกำลังกาย การอดทนและผ่านพ้นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตมาได้ ค่อยๆใช้เวลาไปแต่ละหมวดหมู่นะครับ อย่ารีบร้อน คุณจะประหลาดใจว่ามีทองคำซ่อนอยู่ในความทรงจำของคุณมากแค่ไหน
ผมรับรองได้เลยว่าจะมีช่วงหนึ่งที่คุณจะรู้สึกติด คุณอาจจะเขียนไปได้สัก 30 50 หรือ 70 ข้อ แล้วก็รู้สึกว่า นึกอะไรไม่ออกอีกแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่นักต้มตุ๋นในหัวของคุณจะกลับมาทำงาน เห็นไหม บอกแล้วว่าเธอไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้น อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ นี่คือส่วนหนึ่งของกระบวนการ และเรามีเครื่องมือขุดค้นขั้นสูง ที่จะช่วยคุณทลายกำแพงนี้ เทคนิคที่ 1 คือ การเดินทางย้อนเวลา หรือ the timeline method ให้คุณลองหลับตา แล้วเดินไปบนเส้นเวลาของชีวิตคุณ ช้าๆ ทีละช่วง
ช่วงอนุบาลประถมมีเหตุการณ์อะไรที่น่าจดจำบ้าง การแสดงบนเวทีครั้งแรก การชนะการแข่งขันเล็กๆ น้อยๆ การได้เป็นหัวหน้าห้อง ช่วงมัธยม การสอบเข้าได้ การเป็นส่วนหนึ่งของทีมกีฬาหรือกิจกรรมต่างๆ การทำงานพิเศษครั้งแรก ช่วงมหาวิทยาลัย การเลือกคณะที่อยากเรียนได้ การทำโปรเจกต์จบ การใช้ชีวิตอยู่หอพักด้วยตัวเอง ช่วงทำงานปีแรก ๆ การปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครั้งแรก การเดินไปบนเส้นเวลาจะช่วยกระตุ้นความทรงจำที่ถูกลืมเลือนไปให้กลับคืนมา เทคนิคที่ 2 ทักษะที่ฉันมองข้าม หรือ the taken for granted skills เรามักจะมองข้ามทักษะที่เราใช้เป็นประจำ จนไม่คิดว่ามันเป็นความสำเร็จ ให้คุณลองลิสต์ทักษะที่คุณมี ไม่ว่าจะได้มาจากการเรียนรู้หรือประสบการณ์ คุณพิมพ์ดีดสัมผัสได้ไหม นั่นคือความสำเร็จนะครับ คุณพูดได้มากกว่าหนึ่งภาษาหรือไม่ คุณสามารถอ่านแผนที่หรือใช้ GPS ได้อย่างคล่องแคล่วหรือไม่ คุณมีความสามารถในการจัดระเบียบหรือวางแผนหรือไม่ คุณทำอาหารเป็นหรือไม่ ทักษะเหล่านี้ล้วนต้องใช้เวลาและความพยายามในการเรียนรู้ มันคือความสำเร็จของคุณ เทคนิคที่ 3 ปัญหาที่ฉันเคยแก้ หรือ the problems I have solved ชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา และทุกครั้งที่คุณผ่านปัญหามาได้ นั่นคือความสำเร็จ เคยช่วยเพื่อนแก้ปัญหาเรื่องความรักหรือไม่ เคยจัดการกับวิกฤตการณ์ทางการเงินเล็กๆ น้อยๆ ได้หรือไม่ เคยหาทางออกจากสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจได้หรือไม่ เคยซ่อมคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์ที่เสียด้วยตัวเองได้หรือไม่ การเปลี่ยนมุมมองจากความสำเร็จมาเป็นปัญหาที่เคยแก้ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้กับคุณ จงอดทนกับกระบวนการนี้นะครับ การจะไปให้ถึง 100 ข้อต้องใช้เวลาและความตั้งใจ แต่มันคุ้มค่าอย่างแน่นอน หลังจากที่คุณได้ใช้ความพยายาม และขุดค้นจนได้ความสำเร็จ 100 ข้อมาอยู่ในมือแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณได้ทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่สำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่าง ซึ่งคุณสามารถเพิ่มการทำลิสต์นี้สำเร็จเป็นข้อที่ 101 ได้เลย แต่แบบฝึกหัดนี้ยังไม่จบครับ การเขียนลิสต์เป็นเพียงครึ่งแรก ครึ่งหลังที่สำคัญไม่แพ้กันคือการอ่านและวิเคราะห์มัน 1. อ่านมันช้าๆ แล้วรู้สึกถึงมัน ให้คุณหาเวลาเงียบๆ แล้วอ่านลิสต์ทั้ง 100 ข้อของคุณ ตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสุดท้าย ในระหว่างที่อ่าน ให้คุณอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกถึงความภาคภูมิใจ ความสุข และความแข็งแกร่งที่มาพร้อมกับแต่ละความทรงจำ นี่คือการเขียนทับโปรแกรมเก่าๆของสมอง ด้วยข้อมูลเชิงบวกชุดใหม่ที่ส่งพลัง 2. มองหารูปแบบและธีมที่ซ่อนอยู่ Identify patterns and themes เมื่อคุณอ่านจบแล้ว ให้คุณลองมองภาพรวม คุณเห็น pattern อะไรบ้าง คุณอาจจะพบว่าความสำเร็จส่วนใหญ่ของคุณเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้อื่น นี่อาจจะเป็นการค้นพบว่า คุณค่าหลักในชีวิตของคุณคือความเมตตา คุณอาจจะพบว่าความสำเร็จที่คุณภูมิใจที่สุด มักจะเกิดขึ้นหลังจากความล้มเหลวครั้งใหญ่ นี่คือการค้นพบว่าคุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นทางจิตใจหรือ resilience สูงมากๆ คุณอาจจะพบว่าคุณมีความสุขที่สุดเมื่อได้เรียนรู้หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ๆ นี่คือการค้นพบ passion ที่แท้จริงของคุณ list นี้ไม่ใช่แค่รายการความสำเร็จ แต่มันคือแผนที่ DNA ของตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ 3. สร้างคลังอาวุธเพื่อต่อสู้กับนักต้มตุ๋น list 100 ข้อนี้ได้กลายเป็นหนังสือแห่งความจริงของคุณแล้ว ครั้งต่อไปที่เสียงของ Imposter Syndrome กระซิบข้างหูคุณว่า เธอไม่ดีพอ คุณไม่ต้องโต้เถียงกับมันด้วยความรู้สึกอีกต่อไปแล้วนะครับ คุณสามารถเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา แล้วนำเสนอหลักฐาน 100 ข้อที่เถียงไม่ได้ เพื่อพิสูจน์ว่าเสียงนั้นมันโกหก นี่คือการเปลี่ยนจากการต่อสู้ทางอารมณ์ มาเป็นการต่อสู้ด้วยข้อเท็จจริง ซึ่งคุณจะเป็นฝ่ายชนะเสมอ
แบบฝึกหัดนี้ไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือการสร้างเครื่องมือที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต 1. ทำให้มันเป็นเอกสารที่มีชีวิต อย่าเก็บ list นี้ไว้ในลิ้นชักจนลืมนะครับ ให้คุณเก็บไว้ในที่ที่คุณสามารถหยิบมาอ่านได้ง่าย อาจจะเซฟไว้ในโทรศัพท์ พิมพ์ออกมาเก็บไว้ในแฟ้ม หรือเขียนไว้ในสมุดบันทึกเล่มโปรด และที่สำคัญ จงเพิ่มรายการเข้าไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่คุณทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ให้คุณเฉลิมฉลองด้วยการเพิ่มมันเข้าไปใน list ทำให้มันเป็นบันทึกการเติบโตของคุณ 2. ใช้มันเป็นยาชูกำลังในวันที่ท้อแท้ ในวันที่คุณรู้สึกแย่ ล้มเหลว หรือหมดกำลังใจ ให้คุณหยิบ list นี้ขึ้นมาอ่าน มันจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุด ที่จะบอกคุณว่า คุณเคยผ่านเรื่องที่ยากกว่านี้มาได้แล้ว และครั้งนี้คุณก็จะผ่านมันไปได้เช่นกัน 3. ใช้มันเป็นเข็มทิศในการตัดสินใจ เมื่อคุณมองเห็นรูปแบบของความสำเร็จที่ทำให้คุณมีความสุขที่สุด คุณสามารถใช้มันเป็นเข็มทิศในการเลือกเส้นทางในอนาคตได้ ฉันควรจะรับโปรเจกต์ไหนดี ให้คุณเลือกโปรเจกต์ที่สอดคล้องกับธีมของความสำเร็จที่คุณได้ค้นพบ list นี้จะเปลี่ยนจากอดีต ให้กลายเป็นแสงสว่างที่นำทางอนาคตของคุณ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้เรียนรู้ที่จะต่อสู้กับหนึ่งในศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด นั่นคือเสียงของความไม่มั่นใจที่อยู่ในหัวของเราเอง เราได้เข้าใจแล้วว่า สมองของเรานั้นมีอคติที่ไม่ยุติธรรม มันเลือกที่จะจดจำความล้มเหลว และลืมเลือนความสำเร็จ และเราก็ได้สร้างเครื่องมือที่จะมาสร้างความยุติธรรมให้กับเรื่องราวชีวิตของเรา นั่นคือลิสต์ความสำเร็จ 100 ข้อ แบบฝึกหัดนี้คือกระบวนการที่คุณได้สวมบทบาทเป็นทนายแก้ต่างให้กับตัวเอง เสียงของนักต้มตุ๋นคืออัยการที่คอยยื่นฟ้องคุณด้วยหลักฐานที่คัดสรรมาเพียงแค่ไม่กี่ชิ้น นั่นคือความผิดพลาดและความล้มเหลวของคุณ แต่ในวันนี้ คุณในฐานะทนาย ได้ลุกขึ้นสู้ และได้นำเสนอพยานหลักฐานที่แข็งแกร่งถึง 100 ชิ้น เพื่อหักล้างคำกล่าวหานั้น หลักฐานที่พิสูจน์จนสิ้นสงสัยว่าคุณคือคนที่มีความสามารถ มีความยืดหยุ่น และคู่ควรกับสิ่งดีทั้งปวง คดีนี้ได้ปิดลงแล้วด้วยชัยชนะของคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเครื่องมือในวันนี้จะเป็นอาวุธสำคัญที่ช่วยให้คุณได้เป็นเจ้าของเรื่องราวชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง เราอยากเห็นก้าวแรกของคุณในการรวบรวมหลักฐาน คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า อะไรคือความสำเร็จข้อแรก ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ที่คุณนึกถึงและจะเขียนลงไปในลิสต์ของคุณสำหรับวันนี้ ขอให้คุณภาคภูมิใจในทุกย่างก้าวที่ผ่านมา และก้าวต่อไปในบทใหม่ ด้วยความเชื่อมั่นที่มาจากความจริง สวัสดีครับ